อวตังสกสูตร ตอนที่ หกสิบเจ็ด ครรภ์แห่งพระตถาคต สุธนกุมาร เข้าเฝ้าพระนางมายาเทวี เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมภาพจะขอนำพาทุกท่าน ร่วมเดินทางไปกับสุธนกุมาร ในหัวข้อเรื่อง ครรภ์แห่งพระตถาคต สุธนกุมาร เข้าเฝ้าพระนางมายาเทวี เพื่อทำความเข้าใจในความหมายเชิงปรมัตถ์ของพระพุทธมารดา สุธนกุมาร หลังจากที่ได้กราบลาเทพีโกปาแล้ว ก็ได้ออกเดินทางมุ่งลงสู่ทิศใต้ต่อไป ด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยความเคารพและความปีติ จนกระทั่งมาถึงกรุงมายา ณ ที่นั้นในปราสาทแก้วอันโอฬาร เขาได้พบกับพระนางมายาเทวี กัลยาณมิตรท่านที่สิบแปด ผู้เป็นพระราชมารดาของเจ้าชายสิทธัตถะ พระนางประทับอยู่บนบัลลังก์ แวดล้อมไปด้วยเหล่าพระโพธิสัตว์และถวยเทพ พระวรกายของพระนางส่องประกายรุ่งเรืองเหนือกว่าเทพเจ้าทั้งปวง สุธนะได้ก้มลงกราบแทบเบื้องพระบาทของพระนาง ด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ แล้วกล่าวแนะนำตนเอง พร้อมทั้งเล่าถึงการเดินทางที่ผ่านมา และได้ทูลถามคำถามเดิมว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า ข้าพระองค์จะพึงปฏิบัติอย่างไร จึงจะสามารถบรรลุถึงมรรคาแห่งพระโพธิสัตว์ได้ พระนางมายาเทวี ได้ทอดพระเนตรสุธนะด้วยสายพระเนตรอันเปี่ยมด้วยความรัก ดุจดั่งมารดาที่มองดูบุตร จากนั้นจึงได้มอบบทเรียนที่สิบแปดให้แก่เขา พระนางได้สอนถึงสมาธิอันยิ่งใหญ่ ที่ทำให้พระโพธิสัตว์สามารถเป็นครรภ์ที่ให้กำเนิดพระพุทธเจ้าได้ พระนางได้ตรัสว่า ดูก่อนกุลบุตร เรามิใช่เป็นมารดาของพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว หากแต่เราคือมารดา ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต เราได้บรรลุถึงประตูแห่งการหลุดพ้นด้วยสมาธิ อันเป็นมายาแห่งมหาปณิธาน ด้วยอานุภาพแห่งสมาธินี้ ครรภ์ของเราจึงสามารถรองรับการจุติของเหล่าพระโพธิสัตว์ ผู้บำเพ็ญบารมีมาจนเต็มเปี่ยม เพื่อลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ บทเรียนที่สุธนะได้รับจากกัลยาณมิตรท่านที่ สิบแปด คือการเข้าใจในความหมายเชิงสัญลักษณ์ของพระพุทธมารดา พระนางมายาคือบุคลาธิฐานของพระปัญญาบารมี ในปรัชญาฝ่ายมหายาน พระบิดาของพระพุทธเจ้าคือมหากรุณา และพระมารดา คือมหาปัญญา หรือปรัชญาปารมิตา เมื่อกรุณาและปัญญาได้สมสู่กัน จึงได้ให้กำเนิดบุตร นั่นคือโพธิจิต หรือพุทธภาวะ ดังนั้น การเข้าเฝ้าพระนางมายา จึงมิใช่การเข้าเฝ้าบุคคล หากแต่คือการเข้าถึงสภาวะแห่งพระปัญญาบารมี ทุกสรรพชีวิตคือครรภ์แห่งพระตถาคต หรือตถาคตครรภ์ พระนางได้แสดงให้เห็นถึงหลักการที่สำคัญยิ่ง นั่นคือตถาคตครรภ์ ที่ว่าสรรพสัตว์ทุกตนนั้นมีพุทธภาวะ หรือศักยภาพที่จะตรัสรู้ซ่อนอยู่ในจิตใจ ดุจดังทารกในครรภ์เพียงแต่ถูกบดบังไว้ด้วยกิเลส หน้าที่ของผู้ปฏิบัติ คือการชำระล้างกิเลสเหล่านั้น เพื่อให้พระพุทธเจ้าในครรภ์ได้ประสูติออกมา การเกิดและการตายเป็นเพียงมายา นามของพระนางมายา แปลว่าภาพมายา การประสูติของพระพุทธเจ้านั้นก็เป็นดั่งมายา ที่สำแดงขึ้นเพื่อโปรดสัตว์โดยแท้จริง แล้วธรรมกายของพระองค์นั้นไม่เกิดและไม่ดับ การเสด็จสวรรคตของพระนางหลังประสูติได้เจ็ดวัน ก็เป็นอุบายเพื่อสอนถึงอนิจจังและความไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง แต่แล้วหลังจากที่ได้แสดงธรรมจบ พระนางมายาเทวี ก็ได้ตรัสแก่สุธนะว่า ดูกรกุลบุตร ความรู้ของเรานั้นมีอยู่เพียงเท่านี้ เรารู้แจ้งในครรภ์แห่งพระตถาคต แต่เรายังมิอาจยังรู้ได้ถึงอานุภาพ และรัศมีที่เปล่งประกายออกมาจากพระธิดาแห่งพระตถาคต เธอจงเดินทางขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จะมีเทวธิดานางหนึ่ง ผู้เป็นธิดาของท้าวสวรรคาธิบดี นามว่าสุเรนทราภา เธอจงไปทูลถามนางเถิด นางจะชี้แนะหนทางที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นให้แก่เธอได้ และแล้ว สุธนกุมาร ก็ได้กราบลาพระนางมายาเทวี แล้วออกเดินทางต่อไป ด้วยความเข้าใจใหม่อันลึกซึ้ง ว่าในจิตใจของเขาเอง ก็มีครรภ์ที่พร้อมจะให้กำเนิดพระพุทธเจ้าอยู่เช่นกัน บัดนี้เขากำลังจะเดินทางขึ้นสู่สวรรค์เป็นครั้งแรก เพื่อไปพบกับเทวธิดาสุเรนทราภา กัลยาณมิตรท่านที่ สิบเก้า และค้นหาว่าคุณธรรมและรัศมีที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมนั้น จะสามารถส่องสว่าง และสร้างประโยชน์สุขในสวงสวรรค์ได้อย่างไร ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร